เจ้าหน้าที่หน่วยงานด้านความมั่นคงและเจ้าหน้าที่องค์กรภาคเอกชนที่ให้การดูแลกลุ่มผู้หนีภัยความไม่สงบชาวเมียนมาที่พักอาศัยอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยชั่วคราวทั้งห้าแห่งในพื้นที่แนวตะเข็บชายแดนอำเภอเมืองอำเภอขุนยวมและอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนมีการประชุมจัดทำข้อมูลกลุ่มผู้หนีภัยความไม่สงบที่พักอาศัยอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยชั่วคราวเป็นประจำทุกวันตามมาตรการรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวดเพื่อให้กลุ่มผู้หนีภัยความไม่สงบทั้ง เก้าพันหกสิบสี่ คนมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินจนกว่าจะสามารถเดินทางกลับภูมิลำเนาหลังสถานการณ์การสู้รบกลับเข้าสู่ภาวะปกติ นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังเพิ่มความเข้มงวดด้านสุขอนามัยและด้านการสาธารณสุขเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาโรคระบาด เน้นย้ำให้กลุ่มผู้หนีภัยความไม่สงบที่มีอาการป่วยเข้าทำการตรวจวินิจฉัยและรักษาอาการโดยทันที สำหรับสถานการณ์การสู้รบระหว่างทหารเมียนมากับกองกำลังชนกลุ่มน้อยต่อต้านรัฐบาลนั้น มีรายงานตลอดช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาทหารเมียนมาใช้ปฏิบัติการทางอากาศโจมตีกองกำลังชนกลุ่มน้อยต่อต้านรัฐบาลบริเวณแนวชายแดนตรงข้ามกับอำเภอเมืองและอำเภอแม่เสรียงแต่ว่าไม่ส่งผลกระทบรุกล้ำอธิปไตยของไทย รวมทั้งไม่มีกลุ่มผู้หนีภัยความไม่สงบที่เดินทางเข้ามาในเขตประเทศไทยเพิ่มเติม ซึ่งทางกองทัพบกโดยกองกำลังนเรศวรและกองทัพอากาศยังคงตรึงกำลังติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดตลอดแนวชายแดนค่ะ